วันพุธที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานในการประชุมสัมมนาคณะกรรมการชุมชน ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเป็นประธานการมอบสติกเกอร์รณรงค์การป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ ให้กับสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีและตัวแทนชุมชนต่างๆ พร้อมด้วย ดร.ปกรณ์ หงษ์สุพรรณ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี นายยิ่งยศ อ่ำประไพ เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี นายอภิสิทธิ์ จรดล ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี นายชนะพัฒน์ เกษตรเจริญกิจ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี สมาชิกสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลพนักงานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง คณะกรรมการชุมชนและประชาชนในเขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เข้ามามีส่วนร่วมในการพบปะพูดคุย แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะ ในการแก้ไขปัญหา และรักษาประโยชน์สาธารณะในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมใหญ่ศรีมาลาชั้นสาม เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี